10.6 อย่างเงี้ย อันนี้2 บาทกว่า อันนี้ก็ซื้อทุกองค์ เนี่ยหลวงตาซื้อมา60 กว่าองค์ ซื้อหลายล้านเหมือนกัน ไอ้คมนี่แหละเป็นคนไปซื้อคมราชสีห์เนี่ย
หลวงตา แจกหมดแล้ว
แจกหมด
ตอนนี้หมดแล้ว
ทำไมอ่ะ
อ้าวก็ใครอยากจะได้ก็ไป
คือ ที่ซื้อมาเนี่ยสนใจเฉยๆสนใจว่าคนที่จะมีทองคำไปหล่อพระเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย คนธรรมดาไม่มีทางที่จะมีทองคำเยอะขนาดนี้ หลวงตาก็เลยสนใจอยากศึกษาว่า กษัตริย์องค์ไหนต้องเป็นกษัตริย์เท่านั้น นี่คือความสนใจ เราก็เลยลงทุนให้คมราชสีห์เนี่ย คือเรื่องของเรื่องเขาเอาไปจำนองไว้ที่ร้านทอง เข้าใจไหม หลวงตาก็เลย เจ้าของเขาส่งดอกเบี้ยไม่ไหวแล้วไม่มีเงินไถ่แล้วมันจะขาด เพื่อนกันที่เอาไปจำนองไว้ในร้านทอง ที่โคราช พอดีหลวงตาก็เลย เขาโทรมาก็เลยว่ามันมีกี่องค์กี่องค์เนี่ย คำนวณดูแล้วก็หลายล้าน ฮะ หลวงตาก็เลยบอกไอ้คมมึงไปถ่ายมาให้หน่อย ไปกับเมียมันกับอีเพชรเนี่ย ฮะ ให้ถ่ายมาเอามาศึกษาดูมาดูแล้วเป็นของกษัตริย์ลาวเห็นไหมเป็นกษัตริย์จริงๆเขาคำนวณไม่ผิด เพราะว่าคนธรรมดาไม่มีทองคำมากขนาดนั้นที่จะไปหล่อพระสมัยก่อน คือเขามีศรัทธาแต่เขาหล่อมาทุกพิมพ์ แค่เอามาศึกษาแล้วก็แจกแล้ว เข้าใจไหม
ซื้อมาศึกษา
แค่รู้แค่นี้แหละ
อยากรู้
ก็ลงทุนหน่อยก็แล้ว เหมือนเราอยากรู้ธรรมะเนี่ย เราก็เอาเราเนี่ยลงทุน ถ้ามึงอยากรู้จริงมึงก็ต้องเอาอนาคตเอาชีวิตมึงเนี่ย ลงทุน ฮะ ไม่ใช่ไปอ่านหนังสือไปอ่านตำรา อันนั้นเราอ่านมาเยอะแล้ว เรารู้มาเยอะแล้ว
ไปไหนแล้ว ไปแล้ว
เนี่ยมีคนคนหนึ่งแบบนี้นะอยากรู้แค่อยากรู้นะ ฮะ ก็ลงทุนได้เพื่อศึกษาให้มันรู้จริงๆไม่ใช่ไปคิดเอาคำนวณเอาคาดคะเนเอา อันนั้นเป็นการคาดเดา หลวงตาถึงบอกว่า อยากรู้ธรรมะเราฟังธรรมะ เราเรียนมาเยอะเหมือนกันเรียนพระไตรปิฎก อ่านหมดแหละ ฮะ ทำไมหลวงตาสนใจเรื่องประวัติศาสตร์ ทุกวันนี้มันไม่เรียนประวัติศาสตร์บางคน ไม่มีเลยมั้งวิชาประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์นี่น่าสนใจมาก ฮะ ทำไมเราเรียน ศึกษาชัยวรมัน ทำไมเราไปศึกษาพระเยซู ทำไมเราไปศึกษา พระอัลเลาะห์ ทำไมเราไปศึกษาประวัติฮิตเลอร์ ทำไมเราไปศึกษาราชวงศ์พวก โฮกุล อะไรญี่ปุ่น โมกุลหรืออะไรเขาเรียกโชกุน โชกุนกับจักรพรรดิอย่างเงี้ยเราไปสนใจเรื่องพวกนี้มากทำไมถึงสนใจครับ ทำไมมาสนใจพระพุทธศาสนาพุทธ เนี่ยเราลงทุนซื้อพระไตรปิฎกมาอ่านเองเลยนะ เห็นไหม เราศึกษา มาศึกษามาอ่านมาอ่านมาศึกษามาแต่ละคน ประวัติเนี่ยมันจะบอกเรื่องราว ว่าคนคนหนึ่งเนี่ยอย่างสมมุติว่าหลวงตาสนใจฮิตเลอร์ ฮะ ฮิตเลอร์เนี่ยไม่ใช่คนเยอรมันอย่างเงี้ยพอดูแล้วไม่ใช่ เห็นไหมเข้ามาอพยพเข้ามาแล้วแกมาสร้างอะไรมั่งคนคนเดียวเนี่ย เราจะมองอย่างนี้ต่างหาก <laughs> นี่คือประวัติศาสตร์ทำไมเก่งจังเราไม่ได้มองว่าเขาทำอะไรนะมองทำไมเขาใช้แบบไหนเขาใช้อะไร ทั้งที่เขาคนคนเดียวอย่างเงี้ย เขาสร้างแบบไหน อย่างคนสำเร็จอย่าง คนรวยๆของโลกเนี่ย เขาก็คนคนหนึ่งเหมือนเราอย่างเงี้ยเขาใช้วิธีในอะไรแบบนั้นเราศึกษาหลายๆคนแม้แต่พระพุทธเจ้าแม้แต่พระเยซูแม้แต่พระอัลเลาะห์ ฮะ ทำไม 2,000 กว่าปีคนก็ยังนับถือเขาอยู่ เราเลยไม่ได้แยกแยะนะเราไปดูว่าบุคคลคนนั้นทำไมคนเคารพนับถือได้มากมายขนาดนี้คนคนเดียวเนี่ย เราสนใจตรงนั้นต่างหาก เหมือนพระพุทธเจ้าของพวกเราเนี่ยทำไมหลวงตาเลือกพุทธ เพราะหลวงตาอาจจะเป็นคนชอบอิสระ ศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามดูเหมือนอิสระแต่ไม่อิสระ เข้าใจไหม ศาสนาอิสลามอาจจะมีเมียได้6 คนหรือ10 คนก็ได้ เขาคิดว่านั่นคืออิสระแต่ที่จริงไม่ใช่นั่นคือคุกแบบขังโดยธรรมชาติของมัน จริงไหมไม่อิสระเลย ศาสนาคริสต์ก็เหมือนกันง่าย แต่ไม่อิสระเขาคิดว่าตัวนั้นคืออิสระแต่ศาสนาพุทธเนี่ยเหมือนไม่อิสระไหม เหมือนมาบวชอย่างนี้ไม่อิสระ แต่ผู้หญิงก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้แต่ ความอิสระที่แท้จริงคืออะไร ศาสนาพุทธเนี่ยเป็นอิสระจริงๆทั้งจิตวิญญาณ เข้าใจไหม ทำให้ถึงนิพพานได้หมายถึงอิสระเพราะว่าศาสนาอื่นเนี่ย พอตายไป ก็ยังไปเป็นลูกน้องเขาอยู่ไปอยู่กับเขาอยู่เห็นไหม ไปอยู่กับพระเจ้าเห็นไหม มึงไปอยู่กับคนอื่นมึงอิสระตรงไหน
เออใช่เออเลย
เราก็มองอย่างเงี้ย เราไม่ได้ว่าศาสนาอื่นนะ แต่เราเป็นคนที่หาความลงตัวหาด้วยเหตุด้วยผลของเราเอง เราก็วิเคราะห์ของเราเอง เห็นไหมนี่คือจุดเด่นของศาสนาพุทธคำว่านิพพานหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอิสระ มันไม่ต้องไปพึ่งใครมันเลยเป็นอิสระ เหมือนไม่อิสระ โดยการปฏิบัติ เหมือนมาบวชอย่างเงี้ยไม่อิสระเลยเขามองว่ายุ่งยากเหลือเกินอย่างเงี้ย แต่ที่จริงความตัวนี้แหละ มันจะได้เห็นความว่าเราจะปลดปล่อย ตรงไหนความเป็นอิสระที่แท้จริง ก็อิสระจากความรักไง อิสระจากความโกรธไง เห็น พวกเรายังเป็นโทษของพวกมันอยู่ไม่ใช่ อิสระตรงไหนอ่ะอิสระจากราคะไหมล่ะ ความเป็นอิสระจากอารมณ์พวกนี้ต่างหาก จริงไหม ถึงเป็นความอิสระที่แท้จริงเราก็มองอย่างเงี้ย ฮะ เข้าใจไหม ไปอยู่กับพระเจ้าอย่างเงี้ยไปอยู่กับพระเยซูอย่างเงี้ยโอ้มึงอย่าอยู่เฉยๆได้เลยไปอยู่บ้านคนอื่น จริงไหมล่ะเรากับมองอย่างเงี้ยนะไม่รู้นะนี่นะเป็นตรรกะของเราเองตอนนั้น เข้าใจไหม แต่พระพุทธเจ้ากับชี้ทาง ให้เราหลุดพ้นจากพวกนี้นั่นคืออิสระที่แท้จริง เห็นไหม
ถูกเป๊ะเลยหลวงตา
นี่คือเราก็เลยสนใจเราก็เลยลงทุน เห็นไหม เราเลือกแล้วเราก็เลยลงทุน มีอะไร TOT คุยกับไอ้น็อต นะ เห็นไหมเรากับอิสระจากตัวนี้ต่างหาก เพราะฉะนั้นดูเหมือนไม่อิสระนั่นเนี่ย
อิสระกว่า
ใช่ มึงอิสระจากครอบครัวได้ไหมล่ะ ฮะมึงก็ยังห่วงเขารักเขาอยู่เห็นไหมมึงทุกข์ไหม เห็นไหมนี่คือ การมองของเรา นี่คือความเห็นของเราสำหรับตำราน่ะ มันทำให้เราอิสระไม่ได้หรอก ฮะแม้จะ จบปริญญาร้อย ก็ไม่มีทาง ยิ่งขังตัวเองไว้ในความรู้พวกนั้นโดยซ้ำ เขาเรียกว่าสัญญา ยิ่งหลงตัวเองว่าตัวเองเด่นตัวเองเลิศ เห็นไหม เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธนะ ไม่ได้เก่งแบบนั้น เก่งที่ฝึกตัวเองออกจากความเป็นอิสระ แห่งอารมณ์นั่นเอง เราถูกขังไหมล่ะติดคุกไหมล่ะ ฮะ จริงไหม ดูสมัยก่อนพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ไม่มี ปริญญาอะไรเนี่ย มีแต่ประเทศไทยนี่แหละ ฮะ จริงไหม เมื่อก่อนไม่มีพระไตรปิฎกไม่มีอะไรเนี่ยเห็นไหมแต่พระอรหันต์ก็เต็มบ้านเต็มเมืองไม่ใช่อ่ะ ฮะ จริงไหม แต่ทุกวันนี้ มีแต่คัมภีร์มีแต่ตำรา ถกเถียงกันตาดำตาแดง ฮะ มีแต่ทางวิชาการทางพุทธศาสนา แต่มึงเข้าถึงศาสนาได้อย่างไรด้วยตำราเหรอ ฮะ ฮะ มันอาจจะเป็นทางโลกเขาอาจจะว่าคนนั้นเก่งคนนี้เก่ง ฮะ แต่สังคมปัจจุบันมันเป็นอย่างนี้ เชื่อไหมพระพุทธเจ้าจึงพูดว่ายุคนี้เป็นยุคหินลอยน้ำ เข้าใจคำว่าหินลอยน้ำไหมที่พระพุทธเจ้าพูดเมื่อพุทธทำนายไว้ ฮะ หินนี่ทำไมลอยน้ำได้ไหมคนชั่วนี่จะเป็นคนดีโฆษณาให้เป็นคนดี ฮะ เขาเรียกยุคโปรโตโคสะยุคหลงโฆษณา ฮะ เขาติดคุกออกมา โอ้โหเป็นเน็ตไอดอล ฮะ จริงไหม เห็นไหม เก่ง ฮะ เห็นไหมมันเปลี่ยน เมื่อก่อนมึงติดคุกออกมาไม่ใครดูมึงหรอก ฮะ ทุกวันนี้โอ้โห ฮะ คนติดตามเนี่ยเยอะ อยากเลียนแบบ ฮะ จริงไหม อ่ะจับออกทีวีเนี่ยต้องคัดต้องสรร ฮะเมื่อก่อน ฮะยังมาหาว่าหลวงกูสูบยาออกทีวีสูบยาเป็นอลัชชีมันว่า แม้แต่คำว่าอลัชชีเนี่ย แปลว่าหลอกเขากิน สูบยามันไปหลอกใครตรงไหน แม้แต่ตรรกะสมการมันก็ผิด ฮะ หลอกลวงเขาอย่างเงี้ย พระหมอดูเนี่ยมีหมอดู เมื่อก่อนมันก็มีหมอดูไปเขาไปถามพระเจ้า ก็จะเกิดคำว่าอลัชชีขึ้นมาเนี่ย ฮะพระไปดูหมอหรือคนดูหมออะไรอย่างเงี้ย มันอะไรเขาไปถามพระเจ้าถามทั้งสามหนพระเจ้าบอกว่าเราก็ไม่อยากตอบหรอกท่านพูดว่าอลัชชี เราเขากิน นี่ แต่ทุกวันนี้กูเห็นโอ้โหฮะ มันไม่ได้เกี่ยวกับพระเลยครับว่าอลัชชีความหมายมันคือว่าหลอกเขากิน มันเกี่ยวอะไรต้องสูบบุหรี่ จริงไหม และสูบบุหรี่มันเป็นสื่อออกมาไม่ดี นี่ดูมันตีความแต่มันไปถ่ายทีวีคนข่มขืนกันไปวางแผน คนยิงกันเอาไปออกทีวี ฮะ มันเกิดอะไรขึ้นล่ะกับสังคมยุคนี้ แล้วคน ไม่เป็นตัวอย่างอ่ะ ฮะ ฮะฆ่ากันยกพวกตีกันถ่ายออกล้อเล่นกัน มันไม่อันตรายกับชุมชนเหรอ ความรุนแรงอ่ะ ฮะ กลับเห็นดีเห็นงาม ฮะ ไอ้สูบบุหรี่สูบมาแต่ปู่ย่าตายาย ฮะ มึงไปจับแต่คนติดยานี่นะแต่มึงไม่จับผู้ผลิตอ่ะมึงไปจับโรงงานยาสูบสิ เผาทิ้งเลยไป สูบยาไม่ดีนะ ถ้าจิตไม่ดีกูจะสูบทำไม มึงลองไปหัดสูบดูสิ จริงไหมล่ะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็สูบมาพ่อแม่บรรพบุรุษก็สูบมา ฮะเมื่อก่อนเนี่ยจะไปบ้านเนี่ยถ้าไม่มีขันหมากขันยาขันพลูมาเนี่ย ฮะ แสดงว่ามึงไม่รู้ความมึงไม่มีมารยาท มันตรรกะมันสมการมันผิดไปความเห็นมันผิดไปเปลี่ยนแปลงไปขนาดนั้นยุคนี้เมืองนี้บ้านนี้ ฮะ ข่มแขนฆ่ากันเนี่ยโอ้โหย้ำแล้วย้ำอีกออกเสื้อ มันไม่อันตรายเหรอ ฮะ ใช้ปืนกี่มมล่ะใช้ปืนอากาเหรอวางระเบิดอย่างเงี้ย ฮะ ไปออกสื่อได้ไงน่ะไม่อันตรายอ่ะ ฮะ ฮะ ดีนะคนไม่ค่อยดูทีวีทุกวันเนี่ย สมัยก่อนไม่มีนะ มึงเชื่อไหม โจรกรรมต่างๆเอามาจากหนังทั้งนั้นแหละหนังแอคชั่น ฮะ กูจะบอกให้ นั่นก็เป็นสื่อทางหนึ่งเหมือนกัน ฮะ หนังองค์หนังเอ็กเนี่ยมึงไปจับไปปราบสิ ฮะ ใส่กางเกงในขึ้นร้องเพลงอย่างเงี้ยเด้งอย่างเงี้ยข่มขืนทางสายตาทางความคิดแล้วเนี่ย ฮะ พอคนไปเห็นก็เกิดอารมณ์ไปไม่เห็นกลับไปบ้านไม่มีก็ลูกหลานอยู่ไหนก็เอาสิ ฮะ มันอะไรล่ะทุกวันนี้เห็นดีเห็นงามกว่าเรื่องพวกนี้เลยเหรอ ฮะ ฮะ รักศาสนาพระที่บวชอยู่กับฮะ เป็นพระไม่ดีพระที่สึกไปพวกที่สึกไปกับดีอะนะ แค่สิกขานี่ก็แปลว่าผู้พ่ายแพ้แล้ว ฮะล้มละลายแล้ว หรือว่ายังไงอาจารย์ว่า ฮะ ถ้าอยู่อย่างเงี้ยยังทนหน่อยอยู่ได้ ฮะ ฮะ จริงไหมล่ะ หรือว่ายังไงผมพูดผิดไหม เอาเสียงมาสักคำเดียวอาจารย์ ฮะ
ก็อยู่ไม่ได้ก็ ปราชัยแล้วพ่ายแพ้
ก็พ่ายแพ้ไงบวชสิกขาเนี่ย มันเก่งตรงไหนอ่ะ ฮะ
ลาสิกขาก็ลาความพ่ายแพ้
อ้าวสิกขาเนี่ยถ้าเป็นสันสกฤตแปลว่าศึกษา ลาสิกขาลาออกจากการศึกษา เรียกว่าผู้พ่ายแพ้ แล้วมันเก่งตรงไหนอ่ะ โอ้ยบวชก็อยู่มึงอดทนอยู่ได้ไหม การบวชนี่แหละอยู่ยากที่สุด จำไว้ การเข้ามาบวชนี่ว่ายากแล้วการอยู่ในเพศสมณะเนี่ยยิ่งยากยิ่งกว่า ฮะ จะบอกให้เหมือนเขาไปถามพระสารีบุตรเห็นไหม อะไรคือเป็นสิ่งที่ยากที่สุด คือการบวชพระสารีบุตรตอบไม่ลังเลเลย อะไรยากกว่าการบวช คือการอยู่ในเพศฆราวาสนี่แหละยากที่สุด ฮะ ใช่ เขามันสุขสบายคนทำไมมาบวชทั้งประเทศล่ะ ฮะมึงไม่อยากสุขสบายไง ใครห้ามมึงอ่ะ ฮะ ถ้าว่าบวชแล้วมึงรวยมึงมีตังหากินง่ายนะมาบวชสิมึงอยากหากินยากทำไมวะ ฮะ ก็มึงพวกมึงอยากหาเงินไม่ใช่เหรอครูวันนี้วิ่งกันอยู่เนี่ย ถ้าบวชแล้วมันได้เงินมึงมาบวชสิ ฮะ มันอะไรกันนะกันหนามันใช่อะไรอ่ะทุกวันเนี้ย ไหนอ่ะปัญญามันอ่ะ มันเป็นม้าลำปางไงหลงตัวเอง ม้าลำปางรู้จักม้าลำปางไหมเขาปิดทางหนึ่งวิ่งอย่างเดียวอ่ะม้าลากรถลำปางอ่ะ มันมองไม่รอบไง
มองไม่เห็นเรื่องทาง
มีแต่ว่าตัวเองถูกอย่างเดียวเนี่ย เมื่อไหร่มึงรู้สึกว่าตัวเองมือโง่นั่นแหละมึงเริ่มฉลาดขึ้นกูจะบอกให้ ฮะ กูก็ไม่ได้กินแกบนะ กูเนี่ยอย่าว่าแต่ปริญญา9เลยกูเนี่ยปริญญา11หน่อย แม่ชีวิตกูก็จะมาลงทุนนะ มาบวชเนี่ย กูมีครอบมีครัวมี บ้านมีช่องมีก็จะออกมาได้จริงไหม มันยากนักนะ กูก็มีลูกมีเมียเนี่ยมีครอบครัวที่ดี จริงไหม กูก็ไม่ใช่คน สมเลเกเมาอ่ะ กูก็มีธุรกิจของกู มีบ้านมีรถมีทุกอย่างสิ่งที่มนุษย์ควรมีกูก็มีหมดแหละ แต่สิ่งที่กูไม่มีคือธรรมะ กูอยากศึกษา กูเลยตัดสินใจออกมาบวช แหมหลงเพลินอยู่ในกามารมณ์ยังจะมาพูดว่าเก่งอยู่ ถูกขังอยู่ในกามารมณ์เพลิดเพลินอยู่เนี่ยเก่งตรงไหนวะ ฮะ คนอื่นสอนไม่ได้ครูบาพระพุทธเจ้าสอนไม่ได้ให้นรกสอนมัน นี่ รู้ไหมมันก็มีแต่หาเรื่องทุกข์ละคน หาเรื่องใส่ใจตัวเองหาแต่อารมณ์ไม่ดีให้ตัวเองคนโง่ ฮะ คนมีปัญญาต้องเอาตัวเองพ้นออกจากทุกข์ได้เพราะเรียกคนมีปัญญานั่น ฮะ มีแต่หาเรื่องเดือดร้อนให้ตัวเองอ่ะมันฉลาดตรงไหนวะ ฮะ จำไว้ แม่กูนี่ทำงานบริษัทมาบริหารมาหลายบริษัท ฮะ กูโง่ขนาดนั้นเลยเหรอที่จะมาหลอกคนกิน กินก็กินมื้อเดียว ฮะอยู่บ้านกูอยากกินอะไรกูก็สั่งมากินได้หมด ฮะ อยากทำอะไรก็ทำ มาบวชลำบากลำบนฝึกหัดขัดตนอดข้าวอดน้ำอยู่ในภูเขาเรากาฝนตกยังเดินจงกรมยันแจ้งยันแจ้งเพื่ออะไรอ่ะ เพื่อทำความเพียร นะ ฮะ เนี่ยฝนตกพรำๆเนี่ยกูเดินกลางคืนเนี่ยยันแจ้งเลย เดินจงกรมเนี่ย อดข้าวเนี่ยจะต้องหามลงจากเขา คือวัดใจตัวเองนี่นะ มายอมพร้อมไหมกับศาสนาเนี่ย ฮะ กูจะปฏิเสธตัวกูได้ยังไง ฮะ รู้กูดีนัก พูดแล้วมันขึ้นเลย
ไม่ได้บวชมาเพื่อเราต้มเขากินไม่ได้นะ
โอ้ยนะ จำไว้ นะเพราะฉะนั้นนะพวกเรานะมองดูดีๆ นะ คนเรามีความผิดพลาดหมดแหละถ้าผิดแก้ไขแล้วเขาเรียกผิดเป็นครู จริงไหม ถ้าผิดไม่แก้ไขแล้วนะ ผิดบ่อยๆอย่างกูก็เป็นอธิการบดีหรอวะ จริงไงล่ะเพราะฉะนั้นเนาะวันนี้เราได้มาเจอกันก็พูดเรื่องสัพเพเหระให้ฟัง คิดหลายๆแง่หลายๆมุม
เดี๋ยวพวกเราจะ ขึ้นเครื่องไม่ทัน
ไม่ทันก็ขึ้นวันใหม่ก็ได้เนี่ย มันมีทุกรอบอยู่วันนั่นแหละโอเคโอเค หลวงตาก็ไม่ได้ว่าจะไปตอนไหนก็ไม่ได้ว่า โอเค เอากราบอยู่ตรงนั้นแหละไม่เป็นไรถ่ายรูปเหรอมา โอเคโอเคเอา พอแล้ว